เธอให้ได้แค่ไหน
ก็
ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน
ว่ายังไง
ฉันหาเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้
ว่า
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไร
ก็อะไร
ยอม
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรปากกินแล้วกินเป็นอะไรอ่ะ
EFM FANDOM LIVE
อ่ะมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ชื่อเกมสุดแค่ไหน BUS five ใส่แค่นั้น เราจะมีโจทย์ต่างๆ มาให้น้องๆได้รับโจทย์ก็ทำให้สุดสุดแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นตามโจทย์ได้เลยนะคะ เริ่มจากโจทย์ง่ายๆ จงทำตัวน่ารักปุ๊กปิ๊กนุบนิบที่สุด พูดว่าสวัสดีครับ ผมเด็กชายจุดๆอะไรก็ว่าไปครับ ใส่กล้องทีละคนแบบนี้ แต่ให้ character แบบนุบนิบที่สุด เริ่มจากคนถือเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจากดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายน้องจินวุคคิมครับฝากเอ็นดูด้วยนะครับ
เด็กชายน้องจินวุก
เด็กชายน้องจินวุค
สวัสดีครับ ผมเด็กชายโตยครับ รักมาม่าครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายมากครับ
เสียงมันไม่มาแล้ว
เขาเขินเนาะเขาเขิน
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุดที่รักครับ
เด็กชายสุดที่รัก
ที่รัก
เป็นชื่อแรกครับเป็นชื่อแรกที่แม่ตั้งให้
โอ้น่ารักอ่ะ มาครับโจทย์ข้อต่อไปครับ
รอบนี้พี่จินถือก่อนเลย
อืมอ่าได้ได้
ยากขึ้นมาหนึ่ง step ให้น้องๆทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ใส่ไมค์พูดเบาๆหนึ่งประโยคถึง บี เอส
อ๋อ
อืมอ่ะพี่จินเริ่มก่อนเลย
Yes คิดถึงแอดมินคิมเปล่า เราก็คิดถึงเหมือนกัน พูดอะไรดี รักนะ
ไปต่อครับลูก
บีเอสครับ ฝันดีนะครับ ผมรอกอดทุกคนอยู่นะ
เฮ้ย
รักนะครับซาลังเฮโย
อะไรโยเออแต่เสียงเขามันแบบมีเสน่ห์เนาะเซ็กซี่
อะไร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 
บีเอสครับ ทำไมไม่นอน ไปนอนได้แล้ว บาย
มี shot feel มาคริสไป
อ่ะใบอยู่ไหน
ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบาย like how to make you smile จะ to be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
โอ้ยแล้วเป็นเพลงที่แฟนเขาแต่งด้วยนะ
เหลือคน
ภูทัชชัยครับ
ไปละ
ได้ได้จัดเลยจัดเลย
ดูมาเยอะดูมาเยอะ
เสียงคืดคาดเนาะ
ดูนะครับ
ก็มีเสียงต้องรูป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 
อันนั้นมัน
เดี๋ยวของเขาพังนะ
หลุดเขาทำอย่างนี้
โอเคครับโอเคครับ
Yes ครับ ผมอะถึงจะลางานไปหนึ่งวัน คิดถึงทุกคนมากนะครับ
ไปข้อต่อไปครับ รับ
โจทย์ความยากแบบรองสุดท้ายนะคะ
ไปค่ะ
จงร้องเพลงที่แสดงความเป็นตัวเองที่สุด ขอตัวแทนสองคนทำภารกิจ ที่เหลือสามคนเต้นค่ะ
โอ้ยก่อนเลยครับ คุณก่อนเลยครับภู
มาสู้ๆต่อยทำได้
อุ้ยล่วง
วาย
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกินเธอยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
พี่โกพี่โก
พี่กินเนาะเพลงพี่กิน
ไม่ร้องไม่ได้นะ
อ่ะอีกคนนึงใครครับ ครับผม จัดไป
เธอให้ได้แค่ไหน
ก็
ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน
ว่ายังไง
ฉันหาเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้
ว่า
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลยังได้มีเธอข้างกายใจฉัน
เป็นไรอะ
นั้นเป็นอะไร
ก็อะไร
ก็ยอม
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะกินแล้วกินเป็นอะไรอ่ะ
นี่หันไปไม่ใช่แค่ทางนั้นเหลวนะทางนู้นก็
เหลวเกลี้ยงเลย
ข้อสุดท้ายนะครับ โชว์ร้องกันไปแล้วเลเวลนี้ยากที่สุดนะคะ โชว์ step การเต้น เดี๋ยวทีมงานเราจะเปิดเสียงหนึ่งเสียง แล้วก็แต่ละคนดีไซน์การเต้นได้เต็มที่เลย ขอใส่สุดขอแบบเวอร์ชั่น Beyond รำตึง
ทุกคนพร้อมกันจัดไป
สามคนเมื่อกี้ที่ไม่ได้ร้อง
ไป
เปิดนะ
พร้อมกันเลยครับ
อ๋อ
พร้อมกัน
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยเสียงนี้
เสียงนี้คือตอนนอน
อันนี้อันนี้คือนาฬิกาปลุกหรืออันนี้คือเสียงจริงๆอ่ะอ๋อ
เสียงนาฬิกาปลุกผมเองครับ
เอาอีกรอบเออเออแรงอีกแรงอีก ไป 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 จีน
เหมือนเต้นปลุกให้มาตื่นอะ
มันต้องกี่รอบถึงจะตื่น
ผมเหมือนเคยฟังเพลงนี้เป็นชั่วโมงเลย
ใช่ครับผมผมเคยฟังเป็นชั่วโมงจริงๆนะ
ก็นี่แหละที่เขาบอกว่าคนตั้งไม่ตื่นคนตื่นไม่ได้ตั้ง ใช่ไหม
แต่ตอนนั้นเหมือนเหมือนจะ
คนตั้งไม่รู้ตัวว่าเป็นของตัวเอง
ใช่ครับอันนั้นอันนั้นตื่นแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าเป็นของตัวเอง
ทำไมเรื่องการนอนเขานี่มันเป็นตำนานมากเลยเหรอ
จริงครับ
ยังไงอ่ะ
มีเรื่องราวครับ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องนี้เลยเราได้เราได้
เราได้เราได้เราได้
ก็แบบเหมือนตอนนั้นเราเราไปขึ้นเครื่องกันทั้งหมดทุกคนเครื่องบิน
ใช่
แล้วแบบเขาไม่รู้ตัวว่าเขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ แล้วแบบเครื่องก็แบบใกล้ใกล้จะลงแล้วแล้วแบบทุกคนก็แบบกำลังอยู่ในแบบภวังค์แบบหลับอยู่เงี้ยแล้วก็ตื่นเพราะเสียงนี้
อืม
แล้วก็แบบเราไอเราก็คิดว่าแบบเราไม่ขึ้นเครื่องบินบ่อยไงไอเราก็คิดว่ามันก็คงเป็นแบบเสียงเพื่อแบบเครื่องของของทางเครื่องบินอ่ะ
ผมด้วยเหมือนกันผม
ไอเราก็แบบบ่นในใจทำไมเปิดนานจังวะ พอลงมาจากเครื่องอ๋อของมาร์ค
ถึงขั้นลงเครื่องเลยเหรอ
อยู่ตรงอยู่ตรง gate ครับตอนนั้นก็ยังมีตึ้งตึ้งผมเอ้ยโหเดี๋ยวนี้สนามบินเขาล้ำขนาดนี้
ให้เราตื่นเขามาปลุกยันใน gate
แล้วก็เสียงมันตามมาทุกที่เลยอะ
ผมจำได้ตอนนั้นผมตอนนั้นผมเถียงสุดใจนะเขาบอกเสียงนาฬิกาปลุกใครแล้วผมเถียงไม่ใช่พี่อันนี้มันเครื่องบินแบบใหม่หรือเปล่าไม่ได้นั่งอยู่ตรง gate นั่นแหละคนกระเป๋านะ
โอ้เอ็นดู
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ EFM Fandom Live.